ตลอดระยะเวลาการพัฒนาทางด้านนวัตกรรม บริษัท Aimagin ได้ผลิตผลงานซอฟต์แวร์ที่โดดเด่นออกมา เพื่อใช้งานทางด้านการวิเคราะห์ข้อมูล และทางด้านระบบสมองกลฝังตัว เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานให้มีประสิทธิภาพ หนึ่งในซอฟต์แวร์นั้นคือ Aimagin Analytics Aimagin Analytics ออกแบบมาเพื่อช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว สามารถนำเข้า เปลี่ยนแปลง วิเคราะห์ และแลกเปลี่ยนข้อมูล โดยไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการเตรียมข้อมูล ซอฟต์แวร์ Aimagin Analytics เปรียบเหมือนการใช้โปรแกรม Spreadsheet ในการวิเคราะห์ตารางข้อมูลด้วยฟิลเตอร์ แต่ใช้ IntelliJoin ช่วยในการรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ตารางเข้าด้วยกันเป็นตารางเดียวโดยอัตโนมัติ และอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานแบ่งปันข้อมูลกัน คล้าย Dropbox ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานภายใต้ชุดโปรแกรมเดียว เป้าหมายของเราคือ ใครที่ใช้ Spreadsheet เป็น ก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก และแบ่งปันผลการวิเคราะห์ได้ง่าย คุณสมบัติเด่นของซอฟต์แวร์ Aimagin Analytics สะดวกในการทำ ETL และ Data Cleaning อย่างง่าย เช่น การตรวจสอบความถูกต้องของรูปแบบข้อมูลด้วย Regular Expression การเพิ่มข้อมูลในรูปแบบภาษา JavaScript และดำเนินการเกี่ยวกับ ETL และ Data Cleaning โดยอัตโนมัติ การใช้เทคนิค IntelliJoin ในการรวมข้อมูลในรูปแบบตาราง CSV จากหลาย ๆ ไฟล์เข้าด้วยกันโดยอัตโนมัติ โหลดข้อมูลดิบทั้งหมดเข้าแรมของเครื่อง Client ที่ทำการวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยให้สามารถใช้ Client ในการทำการวิเคราะห์ข้อมูลและแสดงผล และจำกัดบทบาทของเซิร์ฟเวอร์เป็นเพียงไฟล์เซิร์ฟเวอร์เท่านั้น ทำให้สามารถใช้เซิร์ฟเวอร์ที่ราคาไม่แพงได้ และสามารถกระจายโหลดการประมวลผลไปยัง Client สร้าง Data Visualization ในลักษณะออนไลน์แดชบอร์ดได้เองอย่างหลากหลาย และประหยัดค่าใช้จ่าย สามารถแบ่งปันไฟล์ข้อมูลต่างๆ ในระบบด้วยการเพิ่มอีเมล เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเป็นทีม ตั้งแต่พัฒนาซอฟต์แวร์เสร็จสมบูรณ์ บริษัทได้ให้บริการกับหน่วยงานต่างๆ เสมอมา ทำให้ทราบถึงความต้องการที่สูงขึ้นอีกระดับของกลุ่มลูกค้า คือต้องการให้ระบบรองรับการทำงานแบบสมบูรณ์ครบวงจรในแพ็กเกจเดียว เช่น เพิ่มความสามารถในการรวบรวม บันทึกข้อมูลที่สอดคล้องกับระบบทำงานจริงด้วย หรือเมื่อรวบรวมข้อมูลหรือได้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้ว ให้สามารถใช้แลกเปลี่ยนกับระบบอื่น ๆ ได้โดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลในขั้นสูงต่อไปได้ ดังนั้นบริษัทจึงได้สรุปสิ่งที่ลูกค้าต้องการและพัฒนาต่อ จนเกิดเป็นซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูล Aimagin Analytics Generation ที่ 2 Aimagin Analytics 2 มีความสามารถคล้าย Jupyter Notebook แต่มีการพัฒนาให้มีกลไกเพิ่มเติม คือเป็นชุดเครื่องมือสำหรับพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ที่สามารถเชื่อมโยง แลกเปลี่ยน บันทึก จัดการ วิเคราะห์ ประมวลผล และรายงานข้อมูลในเชิงสถิติ เชิงเวลา และเชิงพื้นที่ได้ รองรับการวิเคราะห์และประมวลผลทั้งข้อมูลที่มีโครงสร้างแน่นอน และข้อมูลไม่มีโครงสร้างแน่นอน ข้อมูล GIS และข้อมูล Big Data อีกทั้งยังรองรับการประมวลผลตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น เช่นเชิงสถิติและเชิงความสัมพันธ์ จนถึงการประยุกต์ใช้เทคนิคขั้นสูงอย่าง Artificial Intelligence Machine Learning และ Deep Learning ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ได้ถูกรวบรวมไว้เป็นมาตรฐานเดียวกันภายในแพ็กเกจเดียว และมีกลไกการจัดการระบบที่เป็นมาตรฐาน คุณสมบัติเด่นของ Aimagin Analytics 2 รองรับการทำ ETL และ Data Cleaning ด้วยเทคนิคการใช้ Graphical User Interface และการเขียน Custom Python Script สามารถตั้งเวลาการทำงานโดยอัตโนมัติด้วยระบบ Scheduler ได้ เชื่อมโยงและรวบรวมข้อมูลจากทุกแหล่งข้อมูลแบบอัตโนมัติ ทั้งข้อมูลแบบ Structure เช่น Database ระบบภาครัฐ ข้อมูลที่ยังไม่มีระบบ และแบบ Unstructured เช่น Web Scraping จากเว็บไซต์แหล่งข้อมูล มีระบบรองรับการสร้างเว็บแอปพลิเคชันด้วยเทคนิค Drag and Drop สำหรับผู้ที่ไม่มีทักษะการเขียนโปรแกรม มี Development Environment ที่นักวิเคราะห์ข้อมูลสามารถทดสอบการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างอิสระ มี GIS Server และ Web GIS Client ที่รองรับการประมวลผลและแสดงผลด้านภูมิสารสนเทศ เช่นรองรับการทำ Tiling และ Zoom Level แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม มี OLTP SQL Database ที่รองรับการใช้งานเพื่อเก็บข้อมูล Transaction ต่างๆ เพื่อนำไปวิเคราะห์ประมวลผล สามารถเรียกข้อมูลในเชิงเวลาและการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของฐานข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ มี OLAP SQL Database ที่รองรับการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่โดยเฉพาะ ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว รองรับการบีบอัดข้อมูลเพื่อลดขนาดพื้นที่จัดเก็บข้อมูล และรองรับการทำ Distribute Query และการทำ Duplicate ระหว่างหลาย ๆ เซิร์ฟเวอร์โดยอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในระบบ มี Software Development Kit Module ที่ภายในประกอบด้วย SDK และ API SDK รองรับการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน และมี API ช่วยติดต่อสื่อสารกันในแต่ละโมดูล ตารางเปรียบเทียบขีดความสามารถของ Aimagin Analytics และ Aimagin Analytics 2 ถึงแม้ Aimagin Analytics 2 จะพัฒนาขีดความสามารถของระบบให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ครอบคลุมทุกด้าน แต่เราจะไม่หยุดคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อหวังให้ซอฟต์แวร์ของเราสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล และเป็นตัวเลือกแรกที่ลูกค้าจะนึกถึงในการจัดการแก้ไขปัญหาในการทำงาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 093-039-2700 086-246-2446 อีเมล sales@aimagin.com และ LINE Official @aimagin